ขาหมูค่ะขาหมู ข้าวขาหมูจะข้าวขาหมูอร่อยอร่อย กินขาหมูด้วยกันนะคะ หั่นหั่นหั่น หายเตะหายไหวหน่อยนี่ ขาหมู ขาหมูช้างเผือก อร่อยอร่อย ขาหมูขาหมูจ้า อร่อยอร่อย